มาแต่เช้าแล้วนะครับ สบคประกาศชัดเจนแล้วนะครับ ออกเป็นราชกิจจาแล้วครับ ประกาศเพิ่มพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้มมากนะฮะ จากเดิมเนี่ยมี สิบ จังหวัดนะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็น สิบสาม จังหวัดนะครับ จังหวัดที่เพิ่มไปก็คือชลบุรี พระนครศรีอยุธยา และฉะเชิงเทราครับ ถามว่าถ้าเพิ่มแบบนี้ทำยังไง เพิ่มแบบนี้แล้วเนี่ยมาตรการต่างๆ ก็จะเป็นมาตรการเดียวนะครับ ที่จะต้องเป็นมาตรการที่เข้มงวดสูงสุด เช่น เอ่อ ห้ามออกนอกเคหสถานช่วง สามทุ่มถึงตีสี่ ร้านรวงต่างๆ กิจการต่างๆ ร้านอะไรบ้างจะต้องปิด ห้ามจัดกิจกรรมเกิน ห้า คนขึ้นไป ร้านต่างๆ ไม่เปิดให้นั่งแล้วนะครับ ต้องซื้อไปกินที่บ้านอย่างเดียว อีกหลายมาตรการนะครับ ไปดูข้อความก่อนหน้านี้ที่เขาประกาศใน สิบ จังหวัดนะครับ มิฉะนั้นชาวชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา คุณต้องไปดูนะครับว่าปฏิบัติ